กาสบายดีสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ทุกผู้ทุกคน ว่าสิเป็น FC ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้ว โดยมื้อนี้สาวแก้วก็ได้เดินทางมาทางบ้านน้องแดงน้อยเพื่อนๆพี่น้องเนาะ โดย สั่นกับสาวแก้วก็สิไปเข้าไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นก็เนาะ โดยสาวแก้วก็หากันมาฮอดเพื่อนพี่น้องเนาะ โดยโอเคเพื่อนพี่น้องเข้าไปหาน้องแดงน้อยกันเลยเนาะโอเคว่ามื้อนี้ก็คือเห็นจักน้องแดงน้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะจักว่ามีเวียกมีงานบ่ทางบ้านเพิ่นว่า โดยโอเคไปกันเลยโดยก็ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึงเด้อเนาะ โดยมื้อนี้สแก้วก็มาฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องแดงน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาคือเห็นรถถีบใหม่นี่ โอ้ รถถีบไผเด้นี่เนาะ โดย น้องแดงน้อยเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยพ่อว่าพามี โดยสบายดีว่าพามี
สบายดีพี่น้อง
โดยป้ามื้อนี้เฮ็ดหยังเด้มื้อนี้คือมีหลายอย่างแท้มื้อนี้
มาเฮ็ดอันนั้นเนาะจุ่ม
โอ้
เพี้ย
จะเฮ็ดจุ่มเพี้ย
โดย
โดยไปตลาดอีกบ่มื้อนี้
แม่น
โดย ถ้าน้องแดงเพิ่นบ่อยู่บ่ซะ
เพิ่นจักไปไสทางฝั่งนั้นบ่
โดย สั่นสิไปหาน้องแดงเพิ่นก่อนเนาะ โดย ป้ามาหาน้องแดงมุมนี้ก็เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นน้องแดงเพิ่น โอ้ยป้าทบ โดยสบายดีบ่าวแอดกะจักบ่าวยังบ่ฮู้ชื่อผู้ใด บ่โดยสบายดีเด้อบ่าวบอย
สบายดี
โดยมื้อนี้ก็มากับลูกสาวคือเก่า
งามเนาะน้องสาวเจ้าเนาะ
งามบ่
งามงามได้นะแม่เลย
เนาะ สิเอาหยังเด้ ป้าทางนี้เพิ่นเฮ็ดกินหยังเด้บาดนี้ โดยสบายดี
สบายดีเอ้ย
อ๋อคือมางามแท้มื้อนี้ เฮ็ดกินหยังน่ะ
ต้มหมอยฮ้อนให้เขา
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังคิดเฮ็ดกินหยังมื้อนี้
ซีน
โอ้เฮ็ดซีนบ่สิลวกซีนบ่
โดย
โอ้ป้าเฮือนครัวเพิ่นเอาออกมานอกแล้วบาดนี้
โดย
คักบ่บาดนี้ คักบ่ ป้าคัก ดีใจบ่ได้เฮือนครัวใหม่
โดย
ดีอกดีใจป้าสบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
ป้ามาแต่ทางไรเจ้า
นอน
นอนอยู่ไหนอ๋อบ่ได้ไปดินบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อ โดย ป้ากะซั่นก็สิไปหาน้องแดงเพิ่นจักว่าเพิ่นไปไส มาคุยกับแม่เพิ่นได้ก่อนเนาะอ๋อเสียที่แต่เตาใหญ่โพด
โดย
โดย โอ้นี่จะเพิ่นสิเฮ็ดหยังได้เนาะ ทางนี้เบิ่งก่อนเด้อ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดจุ่มพ่อพี่น้องเอ้ย จิ้มจุ่มให้น้องแดงกิน โดย ป้าตะ
สาวเดือนท่านได้มาสาวเดือนมาตามหลัง
เมื่อยเลาะหาน้องแรงน้อยโดยสบายดีสาบุญมา
สบายดีสาวแก้ว
โดย
โอ้มาถามว่าเพิ่นได้กินนะบ่เค้กว่า
สบายดี
สวัสดีค่ะแก้ว
โอ้ยหากินนี่หาจนเมื่อยไปพุ่นก็บ่เห็น
แก้วเมื่อยหาบ่แก้วบ่เห็น
แม่น
เพิ่นได้ยินข่าวว่าได้กินเค้กบ่วาน
พากันเฮ็ดหยังก็มีแต่ขากล้องแฮะ
จักขากล้องไผบ้างไง
เค้กหยังเกาะเค้กช็อกโกแลตบ่
เมื่อเนี่ยนะนี่คือตัวนี้คือไง้
โอ
โดย
ไผซื้อมาฝากเค้กนะ
มื้อนี้ วันเกิดเจ้าบ่เมื่อวานนี่
โอ้ย
บ่เวียง
โดย
บ่น้องใดวันเกิดเจ้าบ่
โดย
เอามาคอยถามมันเกิดเจ้ามือใดบ่คือบ่บอก
โอ้เจ้าคือบ่ เออ
บ่ฮู้แต่ว่าเวียเราซื้อแบบสะพายเลย
โอ
โด
้ ยแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
ย
เลย
ข่อยก็มักเลยมันน่ะข่อยอยากกิน
ตกใจบ่
บ่ฮู้ว่า
ตกใจเลย
โดย
โอ้
บ่ได้เคยกินหากันได้กินเนาะแซ่บบ่เค้ก
แซ่บสุดยอด
โอ
จ้งไว้ข่อยอยู่บ่
เปิดแล้ว
เว้ากันได้เมื่อวานนี่นะ
จักคนกินน่ะหลายคนบ่
หลายคนอยู่
เว้ากันได้วานนี่นะว่าถ้าได้กินได้สิจงไว้ให้ว่ะ ลืมบ่
โดย
โอ้ยลืมสาวแก้วบาด
ยังมันหลายคนเนาะน้องแดง
บ่มื้อเช้านี่คือบ่เห็นมื้อเช้านี่
ใส่แหละตั้งอันนั้นแม่ซื้อมาให้นะ
ไปตลาด
คือเพิ่นใส่ตั้งนะ
เอามันยังบ่ได้หักตัวนี้
โอ้ยถามมันฮักมันบ่
โดย
ไล่ยังไปตลาดนะ
รถถีบคัน
ได้รถถีบได้ใช้มึงรถถีบเพิ่น้นะอ๋อนี่บ่รถถีบนะ
แล้วรถถีบโอ อันนั้นบ่ ดู
สีฟ้าเนาะ
โอ้งามอีดีรถถีบน้องแดงน้อย
คือบ่เอาสีชมพู
บ่บ่มัก
บ่มัก
โดย
เพิ่นมัก
สมพรว่าสาวแก้วย่างเขามาโอ้ย
เห็นรถถีบให้ได้บ่
เห็นรถถีบรถถีบให้เด้นี่ว่า ไปซื้อรถถีบมานี่ติ
ถ้าได้ราคาน่ะฮู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้อ้ายเขามีเราซื้อให้
เอ
โอ
อไอ้พะมีบ่เป็นคนซื้อให้นี่
้ ดีใจบ่
โดย ดีใจ
ขี่เป็นได้
บ่เป็นบันไดหาสิเรียน
อ๋อ
โอ้สิเฮียนขี่เพิ่น
ขี่
โอ้
ว่ะ
ขี่ท่านได้เป็น
เป็นอยู่ดอก
โดยบ่เกินความพยายามของเฮาหรอกเนาะ
โดย
โดยป้า มื้อนี้น้องแดงน้อยได้ของขวัญ
โดย
อันล้ำค่า
โดย
สิ่งใหญ่บ่
อันบางใหญ่ดีใจบ่
ดีใจ
เฮ็ดอะไรดีใจ
เย
เอ้ามื้อนี้เพิ่นดีใจแฮงมีแต่ยิ้มได้มื้อนี้เพิ่นดีใจเพิ่นได้ของขวัญ
้
เดี๋ยวคนได้ของใหม่เนาะโอ้ตีไผได้เนาะ
โดยเพิ่นได้ของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดี
ข่อยก็ดีใจคือกันข่อยก็
โดย
โดย ก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นดาราเด้อเนาะที่ว่าได้ซื้อรถถีบให้น้องแดงน้อย
ในการสนับสนุนเด้
โดย
แล้วก็ได้เฮ็ดเฮือนให้ชานให้เนาะ
โดย
โดย ก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นแล้วก็
เพิ่นสิเฮ็ดอัน นั่นนะว่าเพิ่นเฮ็ดจิ้นจุ่มบ่
ซื้อหยังมากินมื้อนี่
ชิ้นจุ่ม
จิ้นจุ่ม
จิ้นจุ่ม
โดย
เคยกินนะบ่นี่
อ๋อ
บ่เคย
ยังบ่ทันเคยสิกินมื้อนี้แม่นบ่
ครั้งแรกบ่
โด
โด
ย
เฮาก็มาพ้อเนาะสาวแก้วเนาะ
ย
มื้อนี้ได้สิได้กินพร้อมกันกับน้องแดงเนาะ
โดย
อันว่า เจ้าบ่เฮ็ดเองหรือว่าเพิ่นเฮ็ดให้กิน
ไอ้พอมี
ไอ้เพิ่นมีเป็นคนเฮ็ดบ่
โอ้เจ้าเฮ็ดหยังแน่ช่วยเพิ่นนี่
ล้างผัก
ล้างผัก
โอ้
ซอยผักเป็นอยู่ติ บ่
เป็น
เป็นอ๋อ อ๋อโตเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้เอา ป้าเนาะเป็นแต่แซ่บเนาะ
เลย
ไม่สิแซ่บขนาดอันน้องแดงนี่กินกาแฟบ่คือกินโอวัลตินนี่
กินน้ำข้าว
กินน้ำมะพร้าวโอ้้เพิ่นกินน้ำมะพร้าวเนาะ
น้ำมะพร้าวโอ มื้อนี้คือสิบ่ได้แต่งหน้าได้เมื่อยมื้อขี่รถใหญ่บ่ไปนะ
เพิ่นมัก
เลย
อ๋อเมารถบ่
บ่สบาย
เก่ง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 
สบาย
โอ้ยสบาย
ตบมือให้เลย
ขี่รถจักรกับขี่รถ
เลย
อ๋อ
ใหญ่ตัวได้สบายกว่ากัน
รถใหญ่ได้สบาย
รถใหญ่กว่า
<laughs> จักก็สร้างถามเนาะ
ถามเบิ่งบางคนนี่เมารถก็มีได้
เลย
โดย
บางคนนี่บ่ถือกับรถก็มีได้
ตอนแม่เราก็ยังเมารถแต่เก่า
อ้าวคือได้กระติกอีก
เราก็บ่
เพิ่นแถมรถบ่
ฮู้จักกระติกกระติกไผ
โอ
อันนี้ได้บ่แม่นกระติกเจ้าบ่
้ โดยโดยโดย
ย่านว่าเพิ่นแถมรถ
ย้านบ่เวียงบ่จัก
โอ้ยเพิ่นย่านบัดดำนาเพิ่นย่านอันอากาศร้อนเด้ให้ซื้อน้ำแข็งมาใส่เพิ่นว่า
บ่อัน ไล่แต่รถถีบบ่ไปมื้อนี้
โดยไปกระโดดถีบนี่แล้ว
โอ้ โอ้ย่านว่าไปว่าซื้อแนวอื่นนำ
บ่มี
เอาแต่รถถีบก็พอใจแล้วเนาะ
โดย
ดีใจแล้วเนาะมันบ่เล่นในรถถีบกะ
อ๋อ เอาสีฟ้าคือบ่เอาสีชมพู
โดย โดย บ่มัก
บ่มัก
บ่มัก แต่เก่าคือบ่
วันเกิดก็บ่เชิญสาวแก้วมา
นั่น
เฮาก็บ่ฮู
สาวแก้วก็บ่ได้ของขวัญหยังมาให้เด้อเพราะว่าบ่ฮู้ว่าวันเกิดน้องแดง
้ โดยเฮาก็บ่ฮู้แบบ เฮาก็มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
โอ้เดี๋ยวเซอร์ไพรส์บัดเดียว
เลย
เป่าเค้กของเมื่อวานนี่นะ
เป่า
เป่าโอ
โดย
Happy birthday
้
โดย
เด้อเด้อเด้อ
ได้เป่าเค้กอีกเนาะแต่ก็บ่เคยได้เป่าอีกเทื่อแม่นบ่
โดย
ครั้งแรกวะนี่ครั้ง
โดย
ครั้งแรกในชีวิต
แรกแล้วก็เป็นครั้งทำอิฐอีกเนาะ
โดย
โดย
โอ้
<laughs> ดีใจน้องแดงยิ้มเบิดมือได้รถถีบมื้อนี้ฮัดขี่นะบ่
ยัง
ยังบ่ทันขี่จักเทื่อบ่ซื้อมานี่
คือบ่ฮัดขี่
โดย
หากเอาลงมาได้จอดไว้รถแม่นบ่
โดย
โอ
หากแต่ว่าแต่ใหญ่ขึ้นมานี่ท่านได้ขี่ยักเทื่อบ่
้
แต่เก่าก็ขี่แล้วแต่มันเพแบบมีคนจับมีหยังเลยมันปีนหัวแล้วก็เพเลย
เออ โอ้ได้บ่กล้าขี่
แม่น
บัดนี้คือสินานเพอยู่บัดนี้รถใหม่เนาะ
โอ้ยข้าน้องบ่ข้าน้องบ่เอาไปทางหยุกลอกอ่ะ ก็บ่เพข้าน้องหยุกลอกกับเพไว้
โอ
อ้ืม
นะ
เป็นนั่นได้หักษาแล้วเนาะเพิ่
โดย
เจ้าก็ต้องรักษา
นซื้อให้เด้
เราก็บ่อยากให้น้องขี่แล้วเราก็ได้
โอ
คัน้ห้ามได้เนาะ
โดยจะถามบ่ได้เลย
เอาบัดน้องขี่ไปโรงเรียนได้ซะ
โอ้หักบ่ให้แล้วเราถีบเฮา
บ่ให้โอ้ยเพลงบ่เจ้ากะ
โอ้แพงแล้ว
เพลง
บัดนี้ได้น้องแดงเช่ไปดิดน้ำมูอยู่ในบ้านเนาะ
ขี่รถ
โดย
โอ
ไปเนาะ
้
สบายแหละ
ปกติเพิ่นบ่ได้ไปได้สาบุญมาเลยเพราะว่าเพิ่นนั้นว่า
บ่
บ่มีรถถีบเพิ่นว่า
โอ
ข้านย่างเพิ่นว่า
แม่น
้
มันไกลเติบ
แต่เก่าย่างไปบ่แต่เก่า
แม่นโดย
อ๋อ
บัดนี้ได้สิได้ไปดินน้ำหมู่
โดย
แต่ว่ามีบุญน้ำกลางบ้านก็ยังขี่รถถีบไปเลยบัดนี้
โดย
ไปแล้วแหล้วเนาะ
โดยสะดวกสำบายน้องแดงน้อยมื้อนี้
โดย
สบายแล้วเนาะน้องเด็กน้อย
ยิ้มตลอดเพิ่นได้รถถีบใหม่เด้ โอ้
ได้ขนมอีกบ่นี่
ขี่เป็นนะบ่ไปขี่ให้เบิ่งเนาะค่ะ
ขี่เท่าไร
ขี่ไปแถวนั้นนี่นะ
เออนี่ขี่แถวเดินนี่ขี่มึงเนาะขี่เบิ่งนี่ขี่เป็นบ่ไปขี่ให้เบิ่งในไว้จักบาทไป
ขี่ได้ป่ะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องแดงน้อยเพิ่นจะไปขี่รถถีบให้เบิ่งเนาะ
ไปดี
โดย
หากระพบหากระพ่อกันนี่เนาะ
โดยสบายดีบ่าวสีจันทร์
โดยเนาะ
หากนมาฮอดบ่
แม่น
โอ้
ใช่น้องคนขี่รถถีบให้
สิมาฮอด
สิให้น้องเพิ่นไปขี่รถถีบให้เบิ่ง
เบิ่ง
โอ้เพิ่น
ว่า
สวัสด
โดยีสบายดีน้องแดงเนาะ
โดยเพราะว่า
ลองเบิ่งดูฮะ
เอาเกิบก็ได้
คอยว่าเพิ่นได้รถถีบไหมว่า
เออถีบเบิ่ง
โอ้รถถีบเพิ่นบ่
โอ้ แม่น
โอ้ดีมกดีใจนำเนาะ
หาก็ซื้อมาสดๆใหม่ๆเด้นี่
โอ้ทางสาวแก้วบ่ซื้อมานี่
บ่ของบ่าวพามีเพิ่นคอยก็หาก็
โอ้
ชื่อมาฝาก
มาฮอด
โดยเนาะหาสิมาฮอดคือกันพี่
โดย
เบิ่งเพิ่น
น้องเลย
โดย
ขี่รถถีบใหม่นี่
โอ้ เหมือนหยังนี่ขากล้องไฟคือพลึกแท้นี่
ขี่เบิ่งดูแถวเดินนี่
จักข่อยก็ว่าอยู่
นะวะ
เพราะว่าคักแท้เสียเมื่อเบิ่งบ่ข่อยว่า
พี่น้องเลย เนาะ
เดี๋ยวแก้วมีความคิด
ครับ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 
ก็อยากได้แล้วเนาะบ่สีจันทร์
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้ อ
แม่นแม่นแม่น
เจ้าว่าอยากได้บ่เจ้าว่า
โอ้อยากได้เด้นี่
คักซ้ำข่อยว่า
โต
อ๋อเบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้อ๋อ
ยอดเลยพี่น้องเลย
เบิ่งดู
โอ้ป้าน้องแดงน้อยสิขี่รถถีบบานนี้
เด็กน้อยลอง
ขี่เป็นบ่น้องแดงน้อย
โอ้ถึงอยู่บ่ตีนนะ
ลองลองลอง
ถึงบ่อ่ะลองลองลอง
ลองรถถีบใหม่เพื่อนพี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อเด้อ
โอ้โอ้ขี่เป็น
ขี่เป็นอยู่ตัวนี่เนาะ
โอ
ยอดเลย
้
โอ้
ป้าเพิ่นก็เฮ็ดว่าอีกว่าเพิ่นขี่บ่เป็นไหน
คือเดี๋ยวเนาะ
เออ
ขี่เกี่ยวมากมันนี่ขี่เกี่ยวมากขี่เป็นบ่
อันติดโตเนี่ยจังหน่อย
แม่น
เออน้องเพิ่นก็
ต้องเฮียนอยู่แถวเดินเพื่อน
หายเนาะ
ป้า ตอนสะแก้วถามว่าขี่เป็นบ่บ่ วะน้องแดงน้อย
เป็น
เลยโอ้เก่ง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  โดย จักว่าเพิ่นอัน ฉลองวันเกิดของขวัญวันเกิดน้องแดงน้อยเมื่อวานนี่จักอันนี้
ชบกับบ่แก้ได้บ่นี่
แกะเดี๋ยวมันสิเปื้อนเนาะ
โอ้ยยังถือขี้ตมเพราะว่าสัตว์
โดย ซ้ำน้ำย่ามผลซ้ำเดียวนี่
แม่น
โดย
โดยบ่ต้องแกะเนาะ
ถามความรู้สึกน้องแดงนำกันเนาะเป็นได้ได้รถถีบนี่นะ
โดย
ดีใจ
ดีใจหลายเนาะ
ใจ
โดย
ดีใจหลาย
ทางใดซื้อมาให้นี่นะน้องแดง
ไอ้พามี
มีเนาะ ซื้อมาเมื่อเช้านี่บ่นี่นะ
โดย
โดย
โอ้
ไปเลือกเองเลย
ใหม่ๆมันมาดสดๆเลือกเอง
โดย
โอ
บ่เนี่ย
้
โอ้มักสีนี่เนาะพี่น้อง
โดย
ดูดูดูเบิ่งใกล้ๆกันพ่อพี่น้องป้า
สีนี่งามบนได้สีนี่เด้อ
แม่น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 สี
เข้ากันกับน้องแดงเลย
โดย
งานเบื่อได้สีกลมสีฟ้า
โดย ทางน้องแดงเพิ่นก็ไล่รถถีบ แบบส่วนตัวแล้วบัดนี้สิเข้าไปดินน้ำหมู่ก็สำบายเพิ่นว่า
เรียบ
โอ้
แม่นบ่โอ
โดย
สิ้ขี่เข้าไปดินทางใดทางในบ้านเพิ่นบ่
ในบ้านทางใด บ้านนุ่นยางพี่บ่
มันยางพุ่น
โดยคิดว่าบ้านนุ่นสว่าง
บ้านนู้นสว่าง หมู่อยู่โน่นย่างบ่
โดย
หลายเนาะหมู่อยู่พุ่นอยู่พี่มีหมด
เพราะว่าเพิ่นอยู่ระหว่างกลาง
แม่นแม่นแม่นเอ้ามันจับรถถีบเนี่ยถ่ายรูปได้จักบาท
โดย
งามบ่
งามๆเด้อยิ้มหนึ่งสองสาม
เยี่ยมหนึ่งสองสามบ่โอ
โอเค้ พี่น้องเอ้ย
ขึ้นเลยได้เนาะ
ป้า งามงาม
ดีมกดีใจน้ำน้องเพิ่นหลายเนาะ
โดยก็ดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นได้หลายที่ได้เพิ่นได้รถถีบใหม่
ไม่พี่น้องเอ้ย เงินซานกัน
หรือว่าเป็นของขวัญเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
ใจ เคยได้
ของขวัญวันเกิด
พันทำอิฐบ่นี่เนาะ
โด
คันทำอิฐน่ะก็คันแรกเนาะ
โดย
คันทำอิฐเพิ่นว่า
น้องแดงเพิ่นดีใจหลายปีนี้ แบบว่าตกมาปีนี้แบบ โอ้ ดีใจสาวแก้วเอ้ย
โดยเพราะว่าถีบเพิ่นก็ได้
ที่เพิ่นได้รับการช่วยเหลือทางเรือนชานแล้วก็
ทางเฮือน โดย
มีจัดงานวันเกิดอีก
โดย
แต่เก่ามีบ่น้องแดง บ่เคยมีเนาะบ่มีไผจัดให้จักเทื่อ
โดย
เพิ่นว่าวันเกิดเพิ่นนี่ก็เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าแบบว่าเพิ่นมาเซอร์ไพรส์บัดเดียวเพิ่นว่า
เซอร์ไพรส์บัดเดียว โอ
โดย้
ตื่นเต้นหลาย
โดย
ครัวน้องแดงกันแล้วนะเนาะ
จนได้แต่ยิ้มอย่างเดียวบ่ได้ปากหยังมีแต่ยิ้มเพราะว่าเว้าหยังบ่ออกเด้มันตื้นจานใจเด้
เอาตื่นเต้นนะ
โดย
นี่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เต้น เจ้าสิแก้มันออกหยัง
เงินครัวกันแล้วแหละเนาะ
มันสิเก่า
<laughs> เออเจ้าว่าชื่อมาเจ้าว่าน้องเจ้าสิญาติขี่ไปจักอันนี้อะ
ใจอยู่บ่
ก็บ่ฮู้
ขี่นำกันเนาะ
เคยได้จะเทื่อ
เขาหยุกโลก
ยกล้อ
โอ
โดย
โอ้วัยรุ่นเนี่ยเนาะ
้
แม่
<laughs> เออ
เขาบ่อยากให้ขี่มาได้แล้ว
เออ
ยันรถเขาเพ
เห็นรถเจ้าเพเนาะ
ยันรถเพเพิ่นว่าถ้าน้องขี่นุน้องมักล้อบ่
เออ
แม่น
เดี๋ยว
โอ้โดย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 
บอกน้องเพิ่นเอาเนาะขี่นำกันน้องล่ะ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย ปะมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
โอ้ก็แต่มาแต่ตลาดยังบ่ได้กินบ่
กินแล้วอยู่ตลาด
บ่ทันได้กินบ่นี่
กินยังไปตลาด
ได้กินยังแน่ไปตลาด
กินเฟอได้กินบ่เฟอข้าวปุ้น
ลืม กินเฟอบ่ กินข้าวผัดบ่
บ่ได้กินหยังเลย
กินยัง
โอ
ข้าวผัดเออ
้กินข้าวผัด คือเฮิงเติบได้เพิ่นนี่นะ
อืม
เพิ่นสิคิดออก
ลืมแล้วมันกินหลายอย่างเนาะ
<laughs> ว่าแบบว่าน้องดีใจหลายหั้นนะ
แม่น
คิดบ่ออกเลย
หลายอย่างเนาะ
เพราะว่าครั้งแรก
แม่น
ยังแน่วะ
ในชีวิต ที่ว่าสิได้รถถีบ
แม่น
โดย
โดย
ราคาเท่าไหร่นี่น้องแดงรู้บ่
บ่ฮู้อ้ายไปมีชื่อ
โอ้ยมีไอ้พามีเคลียร์เรื่องนี้เลยเนาะบ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
โดยโดยโดย
นำเพิ่น อา
เพิ่นได้พอมีเป็นผู้จัดการให้เลยเนาะ
แม่นๆแม่นหยังซะนี่เพิ่นเฮ็ดมาหยังอันนี้น่ะ
โดย กลิ้ง
หมากกระดิ่งบ่นี่โอ
ใส่ไว้เห็นยังติ้
<laughs> เวลาเราขี่ไปแล้วกดบ่
โดย
โอ
กดตลอด้ทางบ่ดีว่านั่นใด
โดย
กดตลอดทาง
<laughs>
อย่านอนวนประมาณ
โอ้ย หยอกหยอกน้องเนาะพอเป็นหยังพ่อพี่น้องเอ้ย
หยอกน้องพี่น้องเอ้ย
หยอกหยอกกันไป
มันเห็นคนน่ะจะโกดยันต่ำคนเลยเนาะ
แม่น
เห็นงัวเห็น
<laughs>
ควายตัดหน้านะคะจังโกดเนาะว่าอยู่
อืม
เจ้าก็เอาเข้าไว้ห่มในรถถีบกะ
ไปกด ทางก็บ่ได้ ตีนแตกได้เนาะ
ผู้เดี๋ยวไปห่มไป
แม่น
จังหน่อยขี่ตายได้ปะ
เพราะว่ามันแข็งแดดสักหน่อยมัน
แม่น
ตีนแตกตีนแวบเด้
พูดขี่ไปไว้ทาง
โดยโดย
หาข้างเรือนเจ้าบ่อนมันห่มมันเด้อ ไป
โดยเอาไปไว้ทางห่ม
ไปเบิ่งดูติ ไหวไปจังหน่อยตีน
โดยโดย
ไปเบิ่ง
แตกได้ตากแดด
เพราะว่าไว้ทางนี้มันแดดเนาะ
<laughs> แม่น
โดยโดยเพราะว่ายามนี่มันเป็นยามฝนแน่
แม่นน้ำฟ้าน้ำฝนแน่
โดย ทางนอกมันก็
เดี๋ยวน้องเพิ่นนี่
สุกอันรถไปไว้โฮมเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โอ้ยังคือว่ามีผักมีหญ้าอันนี้หลายแท้นี่นะ
ได้ยินแต่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเช็ดอีหยังสิ้นจุ่มบ่
เพิ่นสิล้างรถถีบใหม่
ล้าง
โดยเพิ่
เพิ่นนี่บ่
รถที
นสิล้างรถถีบใหม่เพราะว่าเพิ่นได้รถถีบใหม่
โดยฉลองได้
นี่บ่เครื่อง
โดยเพิ่นฉลอง
บ่นี่เนาะ
สลองเด้
รถถีบใหม่เพิ่น
โด
โดย
ยพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่น
ดีอกดีใจน้ำเพิ่
เพิ่น
โดย
น
เรียบร้อยไว้เรียบร้อยเนาะ
ไว้คักแน่ละบ่วันนี้
ไว้ดีๆเด้เพิ่นรักได้ฮะ เพิ่นบ่รักบ่มื้อแลงนี่
อัน มื้อแรงนี่สิไว้ใช้มื้อแรงนี่
มื้อแลงเจ้าสิไว้ใส่รถถีบ
เอาขึ้นไว้เทิงเฮือนผมบ่ โอ
ไว้นี่โอ
้
อ๋อไก่
โอ้ระวังเด้อ
้
ไก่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 ฮะ
นี่ใกล้ทางเลยนี่
ใกล้ๆๆๆโอ
ไล่ไก่นี่เด้อ
้
ใกล้ทางนี่ เขาลักถีบไปบูเมื่อนะบ่ได้ยินเสียง
เจ้าบ่ย้านคนรักบ่ เช็ดนั่นแหละเด้น้องแดงมื้อแดงยันอุกใจอยู่มื้อแดง
เจ้าสิไว้ใส่ดิ
จัก
เอาของในห้องนะ <laughs> ไว้นอกนี่แหละเนาะ
<laughs> ไว้นอกว่าหยอกน้องซื่อดอกเนาะหยอกหยอก
อ่าพี่น้องเอ้ย
บ่มีไผรักดอกน้องแดงเลย
โดย
ไว้นี่ก็บ่เป็นหยังบ่มีไผรัก
ใส่กระเจชื่อกระเจ
แม่นแม่น
โดย
มันติดใส่ พวกเสาโลดเรียบร้อย
โดย โดยอะก็สั่นก็เอื้อก็ดีอกดีใจนำเจ้าเด้อที่ว่าได้รถถีบใหม่แล้วก็สิได้
โดย
เสริมสลอง
โดย
รถถีบใหม่แน่สั่นก็ทางเอื้อก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดีทางปลอดภัยได้สักแก้ว
โดยขอบใจเด้อแล้วก็สิ
โดย
ถ่ายห่อเพื่อนนี่เด้อ
โดย
โดย
นี่เนาะนางแดงเนาะไก่บอแมวบอเนาะ
โดย ทางสะแก้วก็สิเลาะหอบเพื่อนน้องแดงเนาะเพิ่นเนาะ
ใจน้ำเด้อได้รถถีบใหม่เด้อ
เพราะว่าทางสะแก้วก็
ใจน้ำ
ยังบ่ได้เลาะเบิ่งทางอันว่าเพิ่นครัวเพิ่นห้องหอบ คักพอปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย โดย ป้าเฮือนครัวมันคือคักแท้พ่อพี่น้อง โดย โอ้โหอันนี้ก็คือซีเมนต์ อันเพิ่นก่ออ่างน้ำเนาะ โดยนี่เพิ่นใส่ก๊อกคักแน่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิเป่งน้ำทิ่มเวลาล้างอ่าง
เป็นยามถิ่มบ่สาวแก้ว
โดย โดยเวลาเพิ่นสิล้างเด้
โอ้
โดย
ถ้าเวลาเราสิตักเอาไปใส่นะเราตักเอาโลบ่
เพิ่น
<laughs> เดี๋ยวมาเฮาเป่งเอาอยู่หั่น
บ่ฮู้คือกัน ข้อยก็บ่เคยใช้เนาะ
โดย <laughs> เฮาน่าจะเอาอันที่ว่าเป็นแพรขาวเป็นอิหยังมา
โดย แม่น
หัดเนาะกรองเพื่อน้ำมันสิได้สะอาด
โดยโดย โดยไปใช้เพิ่นเฮ็ดหางดินลงมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันเนี่ยอุ้ย
โดย ป้า มาเบิ่งทางเฮือนครัวเพิ่นเฮ็ดหยังเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
กุ้มเลยนะ
โดย หอมกุ้มๆทางเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ สบายดีสาวนวลเชิญชื่น
โอ้ยสบายดีเนาะ
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนหั่นล่ะ
โดยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ทางเฮือนครัวเพิ่นเนาะ
โอ้กำลังเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
โดยให้เป็นคนลงมือนี่ ป้าบ่าวพามีเป็นคนลงมือเองมื้อนี้
เน็ตเฮงไว้ง่าย
เป็นพ่อครัวบ่มื้อนี้ โอ้ย
ใส่เลยบ่ปลาแดงค่ะ
โดยสบายดีสาวลำพร มื้อนี้เป็นแม่ครัวให้บ้านน้องแดงบ่มื้อนี้
แม่นเป็นแม่ครัวโอ้ยกำลังสิเอาปลาแดกใส่
แม่นยังนี่นะ โอ้โดยโดยโดย
เห็ดแจว
โดย ทางเขาบ่าวพามีกับสาวลำพรมันก็เป็นแม่ครัวพ่อครัวให้ทางน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้ยินน้องแดงเพิ่นอาสิจิ้นจุ่มเนาะ โดยสแก้วกา ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพ่อประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ทางน้องแดงเพิ่นก็ดีอกดีใจหลายยิ้มเบิดมื้อวันนี้เพราะว่าทางเพิ่นได้รถถีบใหม่พ่อพี่น้อง ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะโดยทางบ่าวพามีกับสาวลำพอเพิ่นก็ได้ เฮ็ดจิ้นจุ่ม สิ้นจุ่มให้น้องแดงเสริมสรองได้รถถีบใหม่แล้วก็ แบบ จัดงานวันเกิดย้อนหลังให้น้องนํ โดยก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นได้ได้เนาะที่มีการช่วยเหลือเข้ามาหาทางน้อง โดยกันสั้นมาคนนี้ทางสแกลก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ้อกันในคลิปหน้า พ้อกัน กับสาวแก้วบ้านเฮาในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย